สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊ก ลำปางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เห็นประตูด้านหลังผมนี้นะครับผมเป็นประตูโค้งสวยงามนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูวิธีการดัดนะครับ ว่าเราดัดเหล็กตัวเนี้ยโค้งอย่างไรให้เท่ากันนะครับ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับ เป็นไทยประดิษฐ์นะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีการดัดนะครับผม
ผมสนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยตัวเองนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับเพื่อนๆทำงานอย่างสนุกนะครับก็ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผม
สำหรับเครื่องดัดเหล็กของเรานะครับ ผมก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับ ต่อมาจากตัวหัวรีดเหล็กของเรานะครับ ผมก็ ใช้มอเตอร์ตัวเดิมนะครับ เฟืองตัวเดิมนะครับ เราก็ทำตัวหัวสำหรับดัด เหล็ก กล่องตัวนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาต่อขึ้นมานะครับ ผม ก็โดยรวมแล้วหลักๆก็จะมีลูกล้อทั้งหมดสามล้อนะครับ ล้อตัวนอกนะครับจะทำหน้าที่ในการอัด เหล็กเข้าไปนะครับ เพื่อให้ เหล็กนั้นโค้งนะครับ ผมส่วนล้อตัวในสองตัวก็จะช่วยประคองนะครับ แล้วก็ดันเหล็กไว้นะครับล้อตัวในสองตัวจะอยู่กับที่นะครับผม การทำงานก็คือเราจะเดินเครื่องซ้ายขวานะครับ ผมตามตำแหน่งที่เราได้วัดเหล็กไว้นะครับ ว่าเราจะ ดัดไปถึงไหนนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับก็จะใช้ หม้อเกียร์ มันจะเป็นหม้อเกียร์ทดนะครับผมเราไม่ต้องมาทดเฟืองเองนะครับ ผมก็สามารถซื้อได้ตามเชียงกงทั่วไปนะครับ อยากได้รอบช้ารอบเร็วก็สามารถเลือกสเปคดูได้นะครับผม วิธีการดัดก็จะดัดแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม มีกี่ชิ้นเราก็จะดัดประมาณนี้นะครับ ดูนะครับว่าเราอัดเกลียวไปถึงขนาดไหนนะครับ แล้วก็เดินซ้ายขวาไประยะเท่าไหร่นะครับ กี่ชิ้นมันก็จะเท่ากันประมาณใกล้เคียงกันหมดนะครับผมแล้วก็มาตกแต่งกันอีกทีนะครับ
เป็นไงครับผมวิธีการดัดโค้งนะครับ เหล็กทำประตูนะครับ ผมก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ผมการประดิษฐ์เครื่องมือก็หน้าตาออกมาประมาณเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมสามารถที่จะทำเองได้นะครับ ใครเป็นช่างพอจะมีความรู้เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเฟืองเอยอะไรเอยนะครับ ก็สามารถที่จะทำเครื่องมือตัวนี้ได้นะครับ ผมไม่ต้องไปซื้อหลายบาทนะครับ ผมก็ นี่ครับผม ตอนนี้ เรากำลังต่อลายนะครับ ผมขึ้นลายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเกี่ยวกับการดัดนะครับ ผมว่าเรามีวิธีการดัดอย่างไรนะครับ ผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่างโจ๊กลำปางด้วยนะครับ ผมโอเคครับผมสวัสดีครับ